สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมขอกราบสวัสดีกันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกมเพียอะไรไม่รู้ แล้วเราจะมาเล่นเกมนี้เป็นเกมเก่าแล้วนะครับ ผมหยิบมาเล่นเฉยๆ ผมก็อยากเล่นอ่ะ เห็นคนมาเล่นเยอะกันเลย แล้วผมจะกดเล่นแล้วนะ โอเคครับ เอ่อ ให้ผมเลือกอ่ะ ผมจะเลือกอะไรดีวะ โลกเลยกัน ผมเพิ่งเล่น เกิดอะไรขึ้นเปิดเป็นชาแปลกๆว่ะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้ครับทุกคน มันเกิดการ ฟินิชั่น บิ๊กแบงเกิดขึ้นนะครับ ไป ทุกคนรู้หรือยังว่ามันมีผมตอนนี้ผมก็ฟาร์มมันได้แล้วแล้วนะ ดูดิ แล้วก็วันนี้รู้สึกโคตรจะแหลกเลย เฮ้ยดวงอาทิตย์ โย่ดวงอาทิตย์ ดูสิครับตอนนี้ผมเลือกเท่าไหร่แล้ว ผมไม่รู้ผมเลือกเท่าไหร่แล้ว พวกเกมนี้ก็เกมเก่าแล้ว รู้สึกว่าทุกคนเลยอ่ะเฮ้ย บิ๊กแบงเว้ยบิ๊กแบงบิ๊กแบงบิ๊กแบงกันพ่อระบบสุด เฮ้ยบิ๊กแบงไม่ใช่ไม่ใช่บิ๊กแบงครับทุกคน มันก็คือซุปเปอร์โนวาระเบิดซุปเปอร์โนวาโอ้ยเชี่ย เฮ้ยขอไปหน่อยครับเมื่อกี้มันไม่สุภาพ ตอนนี้แค่เราไม่ต้องพูดนะ ผมเลเวลสิบเอ็ดเอง ใกล้จะเลเวลสิบสองแล้ว เออแต่ว่าว่าไม่มีโฆษณา เพราะว่าแป๊บนึงผมขอตัดคลิปก่อนแล้วกันนะครับ พอดีว่า ผมต้องฟังให้ถึงเลเวลสิบสองนะ โอเคทุกคนกลับมาแล้ว เมื่อกี้ผมมีทะเลาะเรื่องหมายข้างบ้านมันหอกเสียงดังเกินไป นะครับทุกคนทุกคนได้ยินผมไหมทุกคนได้ยินผมไหมเอ๊ะแล้วเวิร์กไทยเสียไหมเนี่ยกลัวน่าจะตายทั้งโลกแหละ ทำไมต้องออกแค่ดวงอาทิตย์ วันนี้ผมจะมารีวิว skill ที่ว่าถ่ายมาอีกแล้วครับทุกคนเมื่อกี้มันเกิดบิ๊กแบงเกิดขึ้นอีกแล้ว เขาโฆษณาเขียนวู้ ซิกมาดีกว่าถ้ากูต่อยมันทีนึงดิ ซิกมาแล้วครับทุกคนจูราซิกมาดิ ซิกมาต่อยครับซิกมาต่อย อู้ ดูระเบิดครับทุกคนซิกมาต่อย มึงใจเกเรจริงหรือเปล่าวะเนี่ย ไหนๆดูสตาร์ต่อยบ้าง เสียงมันกี่ตัวไม่รู้สตาร์ต่อยแล้วครับ เหมือนว่ามันจะรุนแรงกว่าซิกมาแปลกๆนะ ใช่ไหมรู้สึกว่ารุนแรงกว่าซิกมานะ ใช่ไหมครับทุกคนช่วยบอกผมหน่อย ทุกคน มันรุนแรงกว่าซิกมาใช่ไหม อ่ะอันนี้มันยมดับ ระดับสอง ใส่ไปแม่งเลย กูตายไหมเนี่ย เอ้ยก็รุนแรงใช้ได้อยู่นะ แต่ว่ากูก็รู้สึกว่าอันนี้น่าจะรุนแรงกว่าเลเวลสองด้วย คนได้ยินผมไหม ไม่ใช่ ไม่รู้สึกว่ารุนแรงกว่าไม่ใช่รุนแรงกว่านี้ ไม่ใช่ไม่ใช่รุนแรงกว่านี้จริงอะ ไม่รุนแรงกว่านั้นนะ ช่วงนี้เสียงฝนตกไอ้สัตว์เฮ้ยเยอะมันไม่มีใครครับเมื่อกี้มาแล้วครับมันพูดว่าสดสดเฉยๆแล้วก็สุด ว้าวเฮ้ย ทุกคนจะถามว่าวิธีที่ทำให้โลกมันแตกเนี่ยเอ๊ะมันคืออะไรอ่ะ ผมว่าคลิปนี้น่าจะไม่นานแล้วกันนะ เพราะผมรีวิวเกมนี้ไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่เดี๋ยวผมเข้าไปแล้ว ผมจะมารีวิวของใหม่กันทุกคน ทุกคนอยากดูของใหม่ไหม ของเลขสิบสี่อ่ะเดี๋ยวค่อยดูคลิปได้แล้วกันนะเนี่ย ชี ไม่ได้ไม่ได้เราจะใช้นอนนี่ไม่ได้ แต่ว่ามันดูน่าใช้มากเลยนะ แต่ว่า คลิปนี้อาจจะถ่ายไม่ค่อยนานสักเท่าไหร่ เพราะว่าเอ๊ะต้องเซ็ตคริสต์มาส เซ็ตอะไรล่ะคริสต์มาสเว้ย เฮ้ยได้คริสต์มาสต้นสวยเลย เฮ้ยทุกคน ผมภาคใต้หมดเลย คืออะไรอ่ะ ว้าว เช่ โอ้ วีนัส บอส ว้าว ล็อกแล้วอ้าว เดี๋ยวเราขอไปที่ ดักเด้หนึ่งละกัน เช่ดักเด้หนึ่ง เฮ้ย เอ๊ะ ขอเล่นอันนี้ละกันดักเด้บีหนึ่ง ยาฟูคล้ายๆโลกเหมือนกันนะเนี่ย คล้ายๆโลกเลยนะเนี่ย แต่ว่า นี่อาจจะเป็นจักรวาลโลกคู่ขนานก็ได้ นักวิทยาศาสตร์ได้บอกว่าวันโลกของมันไม่สวยไม่รวย ว่าสิ่งนี้จะทำให้ผมรู้ว่าการที่ว่าผมได้อาศัยอยู่บนโลกนี้ จะทำให้ผมรู้ว่าผมจะย้ายโลกไปอยู่โลกนั้นแหละ เพราะโลกมันไม่ค่อยแข็งแรง แต่มีประชากรมนุษย์อยู่แค่สี่ร้อยล้านกว่าคนละกันนะ ประชากรมนุษย์เนี่ยก็เยอะใช่ได้อู้ แรงใช้ได้ อาจจะจะเจาะให้เป็นโดนัทแล้วกันนะครับทุกคน เออมันก็ไม่โลกโดนัทไม่ใช่หรอ โลกนี้ไม่ค่อยสนุกเราไปหาโลกโดนัทกันต่อดีกว่า อ้าว ไม่ดีไม่ดีครับ ไม่ดีไม่ดี อันนี้แบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่อะเอ๊ะ นี่คืออะไร แต่เดี๋ยวก่อนทุกคน แต่ว่าถ้าเรา อยากจะทำลายล้างโลกให้มันสิ้นซากไปเลย เราต้องใช้ระบบสุริยะไหน ระบบสูไม่ไม่ดีดักแน่ ฮาเดสเฮ้ย ดาวนี้น่าสนใจหมดเลยนะอันนี้อันนี้น่าสนใจ เหมือนดาวเสาร์แต่ว่าเป็นสีม่วง ไม่กี่กลับมาแล้วครับทุกคนเกมมันเกิดบิ๊กแบงอีกแล้ว คนจะสงสัยว่าบิ๊กแบงคืออะไรคนสาระสุดกวนตีน ใช่ครับนั่นแหละ การขัดขวางการทำลายโลกของผม มันจะ เฮ้ยอะไรเนี่ยของไปได้เหรอ เชี่ยของไป อ่ะน่าของไปแต่โอ้เล็กนิดเดียวขนาดนั้นไม่ต้องออกมาก็ได้ โอ้โหเล็กขนาดนั้น ใครมันคิดขึ้นมาวะ โอ้โหสุดเลยแค่นี้ครับทุกคน มันไม่ดีอ่ะเออ ไปเยอะที่สุดนะครับ สูงไกลสุดก็นี่แหละ เฮ้ยแต่สวยอยู่นะ ทำเล็บไป เราเอาดมดำมาเกิดกินแม่กันเลย ไอ้แย่ดมดำไม่ค่อยใหญ่เลย ข้าดูดมวลสารทุกสิ่งแม้แต่แสงก็ไม่สามารถหลุดล้นจากข้าได้ หลุดพ้นเว้ยไม่ใช่หลุดล้นอะไรอะ แกมาเหรอ เอาดาวนี่มันสามารถขึ้น กลับมาแบบเดิมได้ กูเริ่มจะมาไส้มาแล้วสิ ให้ทุกคนดูสิมันสามารถคืนสภาพกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ไม่จริงใช่ไหม มันจะใช้เป็นร้อยล้านปีเลยไม่ใช่หรอแต่นี่แค่หนึ่งวิเอง เฮ้ยไม่ดีไม่ดี ได้เดี๋ยวจะก่อน สวยตะวะอือ จะกดรัวๆเลยดูดิสตะวะกูเป็นแสงซูเปอร์โนวาแล้วต่อย ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วย อือต่อย ตายลูกรถแตกให้หมดเลย อือใครกดไม่เชื่อ ทำไมรู้สึกว่ากูเริ่ม ฆ่ามันเริ่มฟื้นฟูเร็วขึ้นวะ โอเค เกมนี้มันดูรู้สึกว่า ค่อยก่อนแล้วกัน ถ้าเราสามารถจบเกมนี้ได้แบบง่ายๆเดี๋ยวผมจะไปหาฟุตที่สามารถจบเกมนี้ได้ แบบรวดเร็วทันใจแล้วก็รอ เฮ้ยเนี่ยผมมาหลายหลายอันเลย เอาสิถ้ากู ไอ้ลูกนี้ไม่ได้กูจะ ไม่ใช่เป็นการไว้พูดแล้วกูไม่คืนคำเอา ไม่คืนกูพูดแล้วกูไม่คืนคำเอาสิ พูดจริงเว้ย ยังไงกูก็ทำลายได้อยู่แล้วกูเชื่อมั่นในตัวเอง ขนมดำขนาดเนี้ย กูซาะมันแป๊บเดียวก็แตกแล้ว เย้กูชนะ ว้าว yes กูชนะแล้ว ทุกคนครับ ผมขอจบการรีวิวคลิปไปเพียงเท่านี้เฮ้ย เกมนี้เพียงเท่านี้แล้วกัน ท่านผู้ชมคนไหนอยากจะดูคลิปของผมอีกก็กดเข้ามาที่ช่องผมแล้วก็หาเลยและผมขอฝากกดติดตามและกดใจเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่กด และถ้าไม่กดผมบอกเลยว่า กู ถ้าทุกคนกดผมถ้าเกิดว่าผู้ติดตามถึงสองร้อยผมจะไม่กระโดดน้ำ เอาสิ ถ้าไม่ถึงผมไม่โดดอยาก